ใครปิดไฟใครปิดไฟเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ไม่ได้เลยโอ้ยอะไรวะเนี่ย พอบเยอะเหลือเกินเดี๋ยวขออนุญาต เออ เจ้าตาก็อย่างเงี้ย โอ้ โอ้ อืม เฮ้ย เอ้ย ในถ้ำของพระฤาษีในถ้ำของพระฤาษีมีแต่แมงวีและแมงวันเฮ้ย เฮ้ยแมงวันมาจากไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยเหม็นอะไรวะอ๋อ ไหปลาร้า โอเค เฮ้ย นี่ก็อยู่นมนานมาเป็นหมื่นๆปีแล้ว ข้าเนี่ยมีนามว่าพระเจ้าตา ตาหายไปไหน อ๋อ อยู่นี่นี่เอง เอ้ย นี่ก็อยู่มาเป็นหมื่นปีแล้ว ข้าเนี่ยมีศิษย์รักอยู่คนนึง ไอ้ศิษย์คนเนี้ยนะ มันอยู่มาเจ็ดปี แต่ว่า อยู่มาเจ็ดปีเนี่ยมันไม่มีการพัฒนาใดทั้งสิ้นเลยนะ อยู่ไปอยู่ไปก็มีแต่คนด่าคนว่าเข้าใจไหมเออและทีเนี้ย ว่า ว่า อ่า ไอ้นี่คนนี้แหละที่มันเป็นหลานข้าเอ้าแนะนำตัวให้ผู้ชม รู้จักหน่อยสิ
ตัวข้าเองนี้มีนามว่าจันตโครบ ส่วนข้านี้มีพี่น้องอยู่สามพระองค์ คนที่หนึ่งชื่อว่าจันตโคบวก คนที่สองตัวข้าเองนี้จันตโคลบ ส่วนคนที่สามน่าเสียดาย ฉีดวัคซีนไม่ทัน
เป็นไร
จันตโควิด
เฮ้ย นี่ก็ได้เวลานานแล้ว ที่เจ้าอยู่กับพระเจ้าตามานานแสนนาน เจ้าก็ควรจะเอ้ย เอาแบบดีๆ มืออะไม่ต้องรำคาญเข้าใจไหม ไอเด็กคนนี้ อะเจ้าควรจะไปบริหารบ้านเมืองของเจ้าได้แล้ว
ก็ถึงเวลาของข้าแล้วสินะ
ใช่
ที่ข้าจะไปบริหารบ้านเมืองให้โอเค
What? โอเคว่าอะไร
ตกลง เจ้าตาไม่มีอะไรให้ข้าบ้างหรือ
อะ อ๋อมี นี่อันแรกเลยเอาไปเลยนี่ อันนี้ ป้ายบ้านเลขที่จากเพจรับทำป้ายบ้านเลขที่วัสดุทำมาจากอลูมิเนียมคอมโพสิต สีทนทานรับประกันสีสามปีเยี่ยม อ่ะชิ้นแรก
และถ้าตัวข้าเองอยากได้กล่องอันนี้ไปติดหน้าพระราชวังของข้าเผื่อพระเจ้าตาจะส่งสุริยบัตรของข้าไป
โอ้ยอันเนี้ยเหรอ อันนี้เป็นวัสดุกล่องจดหมายพิมพ์ลายอยากใส่อะไรอะไรใส่เลย
ใส่เลย
ได้
ใส่เลย
ใส่เลย
โอเค
แล้วก็กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์เยี่ยม ต่อไปอันนี้สำคัญมากอันนี้แค่น้ำจิ้ม ตามีอะไรจะให้
กล่องไหนวะ
อ่านี่ไง <coughs> นี่ คือ
เวลาหิวก็จิ้มกลางทาง
เออไม่ใช่จุ่มจิ้มเอิอ
จ้มจุ่ม
เออถูกแล้วเอ้ย เอาเป็นว่ามันคือพระอบ นี่คือพระอบ เปิดกลางทางเออเปิดกลางทางไม่ได้
งั้นเปิดข้างทางได้
ไม่ได้
อ้าวแล้วจะเปิดไงได้
ต้องเปิดตอนถึงเมือง
อ๋อ
นี่นะเอ้ย เดี๋ยวมันออก
ก็ยังไม่ได้เดินทางเลยพระเจ้าตา
เอ้ยเดี๋ยวสิ
โอ้
แต่ว่าก่อนเปิดเนี่ยต้องมีคาถาไม่งั้นมันไม่ออกมาให้หรอก
Okay.
ค่ะพระเจ้าตา
เดี๋ยวนี้ก็ เหลือเกิน <laughs> มีคาถาคาถาเนี่ยให้ท่องว่านะโมป้ายบ้านเลขที่นะเอ้ยนะโมรับทำป้ายบ้านเลขที่สามครั้งเข้าใจไหม
นะโมทำป้ายบ้านเลขที่สามครั้ง
เออ เออเฮ้ยไม่ใช่นะโมทำป้ายบ้านเลขที่สามครั้ง
Okay.
นะโมทำป้ายบ้านเลข
เฮ้ย เดี๋ยวมันออกมาเดี๋ยวมันพุ่งออกมา
โอ้
เออนะโมไปบ้านเลขที่สามครั้งนะทำท่องปุ๊บด้วยพรวดออกมาเลยทีเนี้ย
นะโมทำป้ายบ้านเลขที่ยังไม่มีสามครั้ง
พอ <laughs> พออ่ะเอาไป
หลานจะลาพระเจ้าตา
เดี๋ยว ก่อนลา
ก่อนจะลา ขอคำมาสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยและหาเวลาพบกันเนอะ
เฮ้ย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 
พอพอ
เอาไป พาเขามากูไปไหนวะ
หลานจะลาพระเจ้าตาไป ลาพระเจ้าตาไปกับในวังสาธุพระเจ้าตาสิ้นลมหายใจไวนะ ว้า เราพักมานานพอสมควรละเดินทางต่อดีกว่า
เฮ้ย มึงจะตะโคลบ
อ้าว คิดว่าเป็นจาตะโคเฮียซะแล้ว ทนไม่ไหวซะแล้วสิสงสัยจะต้องแอบเปิดซะหน่อยละ ไม่มีใครด้วยแถวเนี้ย บรรยากาศดีซะเหลือเกิน เต็งหนึ่ง
ณจุดจุดนี้นะคะบูธเรานะคะมานำเสนอเป็นป้ายบ้านเลขที่ สีทอง โยพี่อาจคิดว่านี่มันเป็นแค่ป้ายใส่ไอ้โนนใส่ไอ้นี่แค่ง่ายๆที่ไอ้จะเห็นกว่าจะออกมาได้ได้ของที่การทำไม่ใช่ง่ายสีทองที่ไม่เห็นเงาวิบับเงาจากวัตถุดิบของจริงเลยครับไอ้ว่าจะเห็นสีแก้วไม่ต้องนับผสมของจริงบอกเลยนะคะ
ก่อนเปิดเนี่ยต้องมีคาถาไม่งั้นมันไม่ออกมาให้หรอกออกมาให้หรอกออกมาให้หรอก
นะโมทำป้ายบ้านเลขที่สามครั้ง เอ้าอีนักมาทำไมเนี่ย
หน้าพ่อมึงเด้ อุ้ย เสียภาพลักษณ์หมด ข้าคือโมข้าคือโมราจ้ะ
อ่า
ท่านตาให้ข้ามากับเจ้า
พระเจ้าตาก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ไปเดี๋ยวเดินทางกลับเมืองกับท่านพี่นะ
ไปจ้ะ
ไป
พี่ดูนู่นสิจ๊ะ
โอ้สวยจริงๆเลยอ่ะ
อืม
อือหือ สวยเหลือเกิน
แมงปอจ้ะพี่
โอ้โห แมงปอเหรอ
ได้จ้ะ
แต่หลังกูป้อแล้วตอนเนี้ย เออ
พี่ดูนู่นสิ
โอ้โหสวยจริงๆเลยอะ โอ้โห
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เจ้าจะไปไหนกัน ข้าแอบดูเจ้ามานานแล้วฮะ
แม่นางเร็วลุกลุกลุกเป็นอะไรไหม
อุ้ยแม่พึ่งสวัสดีค่ะ
ตั้งแต่เป็นสาวแต่
ข้าไม่ใช่แม่พึ่ง ข้าคือ เจ้าโจร
เจ้าโจรหรือ ต้องเจอกับข้าหน่อยนะทางนั้นนะ ข้าคือจันตะโควิดแห่จันตะโคลบ ถูกแล้ว มา เจ้าต้องการอะไรที่เจ้ามาปล้นนะ
เจ้ามีของมีค่าอะไร เอามาให้หมด
เจ้าจะเอาไปง่ายแบบนี้ไม่ได้หรอก เพราะข้ากำลังเรียนวิชาอาจารย์กับข้ามาพอตัว เจ็ดปีที่ข้าเราเรียนมาก็อยากจะประลองวิชาเหมือนกัน
Okay.
เจ้าคิดว่าเจ้ามีวิชาเหมือนพวกคนอื่นหรือไงฮะ
วิชาข้าก็พอตัวเหมือนกันนะ
ข้าก็มีพอตัวเหมือนกันนะ
งั้นก็ต้องเราประลองกันสักเพลงแล้วล่ะ
สิ
크게 착각하고 있어. 네 생각엔 왕자, 내 생각엔 환자.
ดีเจบอลบอลรีมิกซ์
Salah tingkah dengko sayang, yang kau tuh paling manis aduh mama eh. Salah tingkah saja kau manis eh. Salah tingkah dengko sayang, yang kau tuh paling manis aduh mama eh. Salah tingkah saja kau manis eh. Salah tingkah.
เฮ้ยหยุด โอ๊ยพอเถอะพี่น้องเหนื่อยแล้ว พี่โจนบอกว่าอยากได้ของมีค่าไม่ใช่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวน้องจะเสียสละตัวเองไปเอง
เฮ้ย ของมีค่าที่ข้าพูดถึงเนี่ยไม่ใช่เจ้า มานี่ มาลุกด้วย มา เฮ้ย
หมดแล้ว
มีอีก
ไม่มี
มี
เอาไป
เอา นี่ นี่
โอเค
ไม่ใช่นี่
เอา
อ่า นี่คือของมีค่าที่ข้าต้องการอยากได้มานานวู้ไปแล้วเว้ย
ข้าจะเอาไปติด
Okay. Okay. Yeah.
แล้วพี่จะเอาป้ายที่ไหนไปติดหน้าพระราชวังอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ถามหนูสิ พระเจ้าตาสั่งมาจากที่ป้ายสามมิติและรับทำป้ายบ้านเลขที่จ้า
ไปเราไปกินจิ้มจุ่มกัน
คัด